กล้วยไม้เหลืองจันทร์หรือเราจะเรียกกันเต็มๆว่าเหลืองจันทบูรณ์ครับท่านผู้ชมก็เป็นกล้วยไม้ที่ออกดอกช่วงเดือนมกราคมกุมภาพันธ์มีนาคมจนถึงเมษายน เอ่อเป็นกล้วยไม้ประจำจังหวัดจันทบุรีครับมีถิ่นกำเนิดหรือแหล่งกำเนิดเนี่ยอยู่ที่เขาพบครั้งแรกเนี่ยนะครับก็ที่เทือกเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีครับท่านผู้ชมและก็ทุกๆปีเนี่ย ก็จะมีงานเขาเรียกว่าวันรักเหลืองจันทร์นะครับรักเหลืองจันทร์ก็จัดที่มหาวิทยาลัยราชมงคล เทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกก็วิทยาเขตจันทบุรีครับก็ที่อำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีนี่แหละทุกๆทุกปีก็จะมีการประกวดกล้วยไม้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ก็จัดขึ้นช่วงวันที่ สิบ จนถึงวันที่ สิบแปด นะครับก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับก็เอาเป็นว่าผมก็ถือโอกาสไปเที่ยวชมในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ก็ในช่วงวันวาเลนไทน์ช่วงตรุษจีนนี่แหละครับโอ้โหปีนี้เหลืองจันทร์ก็มาตรงเวลาแต่ก็ไม่ตรงมากเท่าทุกๆปีนะครับเขาบอกว่าปีปีนี้หกเจ็ดเนี่ยนะครับ ปีหกหกเนี่ยอากาศแปรปรวนวันรักเหลืองจันทร์ราชมงคลรักเหลืองจันทร์ครับอ่ะไปชมกันนะครับก็สวยงามตามท้องเรื่องในเมื่อมันชื่อเหลืองจันทร์ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นสีเหลืองละครับที่บริเวณงานเนี่ยเขาก็จะจัดเป็นซุ้มมีน้ำตกมีดอกไม้อื่นๆนะครับทุกๆปีนี้ก็จะมีเหลืองจันทร์มาประดับประดาเยอะแยะแต่ว่าปีนี้เหลืองจันทร์บานน้อยก็เลยช่วงนี้ก็จะเป็นแวนด้าซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ การจัดนี่ก็ได้ข่าวว่าคุณมานิตนะครับจากกล้วยไม้เสนาเป็นคนมาจัดซึ่งทุกๆปีคุณพี่มานิตนี่ก็จะมาจัดให้นะก็สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับเนี่ยพวกแวนด้าต่างๆซึ่งมันแวนด้าเนี่ยมันจะมีลักษณะพิเศษที่มันออกดอกเก่งออกดอกทั้งปีนะครับเป็นไม้ตัดดอก ราชมงคล รัก รักก็คือรักษานะครับรักเหลืองจันทร์นะครับวันดอกไม้บานครับ ที่ช่วงนี้ตรุษจีนวันวาเลนไทน์นะปีใหม่ปีนี้ความหนาวความหนาวก็มาเยือนอีกรอบนะครับเป็นรอบที่สี่ในการประกวดเนี่ยเขาก็จะมีประกวดเหลืองจันทร์จุดเหลืองจันทร์ปอดกอเล็กกอใหญ่แล้วก็มีไม้กอใหญ่ที่สุดในงานอันนี้เป็นเหลืองจันทร์กลีบสีชมพูครับท่านผู้ชมตอนนี้มีการพัฒนา ปรับปรุงพันธุ์ก็เป็นรางวัลยอดเยี่ยมการประกวดเนี่ยนะครับอันนี้เป็นเหลืองปลอดครับท่านผู้ชม กอนี้ก็ได้รางวัลนะครับก็มาเดินชมนี่กอสีชมพู ก็จะสีแตกต่างจากเหลือง อันนี้คือเรียกว่ากอใหญ่ที่สุดในงานเขามีการประกวดกอใหญ่ที่สุดในงาน อันนี้ก็จะเป็นเหลืองจุดครับ มีสองจุดในตาเดียวกันตาจะเป็นสีน้ำตาลมีสองจุด มีจุดเดียวมีสองจุดนะครับ เนี่ยที่โคนเนี่ยก็เนี่ยไอ้ลูกกล้วยหรือหน่อที่แตกขึ้นมาใหม่เนี่ยก็จะเจริญเติบโตไปเรื่อยๆในช่วงหน้าฝน และเมื่อหมดฝนนะครับกอใหญ่ที่สุดในงาน และเมื่อหมดฝนมันก็จะเริ่มทิ้งใบนะ หมดฝนก็ประมาณสักตุลาพฤศจิกาธันวาก็เริ่มทิ้งใบแล้วสุดท้ายก็จะผลิดอกในเดือนมกรากุมภามีนาเมษา เอาเป็นว่าเหลืองจันทร์เป็นกล้วยไม้ที่ บานเป็นกล้วยไม้ที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจกอขนาดนี้มีคนถามว่า ราคาเท่าไหร่ถ้ามีการซื้อขายทางเศรษฐกิจโอ้โหราคาขึ้นอยู่กับคนซื้อคนขายเหมือนเพชรเหมือนพลอยนะครับ ก็เป็นความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายเอาเป็นว่าถ้ากอขนาดนี้ก็ <laughs> หลักพันจนถึงหลักหมื่นนะครับเอาเป็นว่าก็ในความพึงพอใจอันนี้กอเล็กๆเนี่ยก็จะเป็นเหลืองปอดนะอันนี้ก็เนี่ยก็ เขาก็มีอันนี้คือที่ได้รางวัลนะครับก็มาปัก เอามาโชว์กันในงานงานประกวดนะก็จะเริ่มกันตั้งแต่วันแรกคือวันที่สิบนะครับประกาศผลเลยวันที่สิบนะครับก็เอาเป็นว่าผมก็ไปเกือบเกือบทุกทุกทุกปีละครับแต่ว่าปีนี้กล้วยไม้จะน้อยกว่าปีอื่นๆเอาเป็นว่าแต่น้อยสำหรับคนจันทบุรีที่ไปดูนะครับแต่ว่าถ้าแบบคนมาจากถิ่นอื่นก็โอ้โหมันเยอะแยะมากมายอลังการอะไรขนาดนี้ก็คือทุกๆปีมันจะเยอะกว่านี้คือบานช่วงกุมภาพันธ์เนี่ยมันจะบานเยอะมากนะฮะแต่ว่าปีนี้ได้คุยกับผู้เลี้ยงกล้วยไม้แล้วบอกว่า ปีนี้มันบานน้อยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็ทยอยบานบานไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะครับบางทีเพราะนั้นงานวันรักเหลืองจันทร์ที่จังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดจัดมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็คือจันทบุรีกับตราดเนี่ยระยองเนี่ยก็จะมีการเลี้ยงเหลืองจันทร์กันแบบชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยนะครับก็เลี้ยงไว้ตามบ้านเลี้ยงไว้ตามสวนทุเรียน สวนเงาะอะไรเนี่ยเป็นกิจวัตรเป็นของ ที่ชาวสวนทุกคนนิยมเลี้ยงกันนะครับเพราะนั้นก็ในชื่อเหลืองจันทร์มันก็อยู่แถวนี้นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ปลูกได้เฉพาะที่จันทบุรีนะครับตอนนี้มันก็มีการเผยเผยแพร่ไปจนถึงโน่นนะครับก็ ฝั่งกัมพูชาก็ปลูกกันได้เยอะในประเทศไทยก็ปลูกได้เกือบเกือบทุกๆจังหวัดนะครับไม่ว่าภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้นะครับ
ปีนี้เนี่ยนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาก็ มีการประกวดกันเช่นทุกๆปีนะครับ ก็ที่วิทยาเขต จันทบุรีนี่แหละครับ ในงานก็มีการประกวดเหลืองจันทร์มีประเภทกอเล็กกอใหญ่เอาเป็นว่าเหลืองปลอดเหลืองจุด เหลืองจันทร์เดี๋ยวนี้มันมีสีชมพูด้วยนะครับอ่ะไปดูกันเลย
ในงานเนี่ยนะครับท่านผู้ชมมันไม่ใช่อลังการแค่เหลืองจันทร์นะครับสวนหย่อมตรงบริเวณ ซุ้มงานเนี่ยก็จะโอ้โหอลังการเพราะว่ามันมีต้นไม้แล้วก็เขาก็จัดเป็นซุ้มน้ำตกประดับประดาไปด้วยดอกไม้ซึ่งฝีมือการจัดนี่ก็จากมานิตกล้วยไม้อำเภอเสนานะครับก็คุณพี่มานิตก็มาจัดทุกๆปีผมกับได้ไปเยือนเสียสวนของคุณพี่มานิตที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็กล้วยไม้แวนด้าจะเยอะมาก ช้างโอโน่เนี่ยนะครับเนี่ยคุณพี่มานิตก็โอ้สวยงามจริงๆอลังการมากนะครับเดินชมเพลินเลยครับแล้วทุกคนมาที่นี่ก็จะต้องมาถ่ายรูปมันตรงนี้แหละครับมี กล้วยไม้หลากหลายแล้วก็จัดไว้เป็นธรรมชาติในยามเช้าแบบนี้โอ้โหสีสันสวยงามมากครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าแค่มาตรงนี้ก็คุ้มแล้วครับอลังการ งานสร้างเลยทีเดียวอันนี้ก็จะเป็นช้างสมพลครับก็เนี่ยเขาก็นิยมที่จะเอาช้างสมพลเนี่ยคือมันเป็นไม้ตัดดอกที่มันบานทนแล้วก็เนี่ยตัดออกมาเลยแล้วก็มาปักๆไว้ไม่ต้องเอาอะไรชุ่มน้ำเท่าไหร่นะครับมันจะเลี้ยงตัวมันเองได้นะพวกแวนด้าเนี่ยนะครับก็ ไม้ตัดดอกพวกนี้นะฮะก็ เข้ามาปัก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 แล้วก็มาประดับสวนแบบนี้มันจะมีความทนทานเพราะฉะนั้นเวลาในงานวัด งานแต่งงาน ก็นิยมที่จะเอาแวนด้าเรานี้ไปประดับประดานะครับเนี่ยก็เออ นี่โอ้โหเอาเป็นว่า เดินชมก็ ตื่นตาตื่นใจแล้วครับท่านผู้ชมสวยงามมากเอ่อผมมาตอนเช้าๆอย่างเงี้ยนะครับก็เอ่อเพื่ออะไรล่ะเพื่อมาแย่งซีน <laughs> มิเช่นนั้นถ้าเกิดไปสายๆเนี่ยนะครับก็คงไม่เอ่อจะคงมีประชาชนที่จะต้องมาถ่ายรูปกันเต็มไปหมดแล้วครับตรงนี้ผมมาถ่ายซีนตอนเช้านี่ก็รู้สึกว่าเออเราเราเรามาเดินชมอยู่คนเดียวนะผมถ่ายตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆนะครับเนี่ยท่านผู้ชมเอ่อ คือแปดโมงเก้าโมงสิบโมงนี่ก็โอ้โหคนเยอะแล้วล่ะครับอ่าอันนี้ท่านมีโอกาสก็ไปชมนะครับก็ถือเป็นความสวยงามได้ออกกำลังกายยามเช้าแล้วก็ในงานเนี่ยก็จะมีพวกร้านรวงเครื่องมือการเกษตรนะครับแล้วก็พวกอาหารการกินเนี่ยช้างสมพลสวยงามมากนะครับก็พ่อค้าแม่ค้ามากมายกล้วยไม้ก็ราคาจับต้องได้นะครับถ้ามีทั้งเหลืองจันทร์ช้าง โอโน่ซึ่งบานในช่วงนี้มาเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับท่านไปเดินชมแล้วก็เขาก็มีบริการเอ่อเมื่อซื้อแล้วเนี่ยจะขนไปยังไงเขาก็จะมีนักศึกษาเขาก็จะมาบริการเข็นไอ้ที่ท่านจับจ่ายใช้สอยนะเป็นรถเข็นเอาไปส่งให้ถึงรถเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็สะดวกสบาย ราคาก็ไม่แพงเครื่องไม้เครื่องมือการเกษตรไม่ว่าเป็นปุ๋ยเป็นยาเป็นมีดเป็นพลา แล้วก็ เครื่องมือการเกษตรเนี่ยครับที่ในส่วนของร้านค้าเมื่อวานเนี่ยนะครับก็ความหนาวมาเยือนอีกรอบหนึ่งนะครับก่อนมานี่ก็พายุลมแรงก็มีเต็นท์หลายเต็นท์เมื่อวานตอนเย็นนะวันที่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับก็ กระพือไปหลายเต็นท์เลยทีเดียวนะครับ เอาเป็นว่านี่โอโน่นะครับก็บานช่วงนี้นะครับราคานี่ก็ร้อยกว่าบาทนะครับก็ มีโอโน่เผือกนี่ผมก็ต้องมาถ่ายรูปซะหน่อยเป็นที่ระลึกทุกปีก็ต้องมาถ่ายรูปเก็บไว้นะครับโอ้โหแล้วเราก็แล้วในงานเนี่ยเขาก็จะไม่ได้มีแค่กล้วยไม้อย่างเดียวมีการประกวดอันนี้ครับหม้อข้าวหม้อแกงลิงครับ ท่านผู้ชมครับหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยมันเป็นพืชเขตร้อนชื้นมันเป็นพืชที่กินสัตว์เราเคยแต่ได้ยินว่ามีแต่สัตว์กินพืชนะครับอันนี้เป็นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนี่แหละมันเป็นพืชกินสัตว์เพราะมันเอาหม้อของมันนะครับเนี่ยเปิดฝาขึ้นแล้วก็รอล่อแมลงด้วยความสีสันสวยงามแล้วก็มีน้ำยางยืดๆนะครับอยู่ในหม้อนั่นแหละที่ก้นหม้อนั่นแหละนะครับ แล้วก็ล่อให้แมลงลงไปตอมแล้วฝาหม้อก็ปิดปึ๊บเลยนะครับแล้วก็ให้แมลงตายอยู่ในนั้นแล้วก็เอาเอาเอาไอ้ ความเน่าเปื่อยของแมลงไปเป็นอาหาร ชื่อสามัญของหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยนะครับก็ชื่อว่า tropical ซึ่งแปลว่าเขตร้อนนะครับ pitcher plant pitcher หรือ monkey cups นะถ้วยของลิง ถิ่นกำเนิดมันก็อยู่หน้าอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์และทางตะวันตกของมาดากัสการ์เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นพืชเขตนี้นะครับก็มีการประกวดประขันรางวัลขันแข่งแต่ว่ามันสวยงามแปลกตาผมก็ตื่นตาตื่นใจอาจจะต้องหัดมาเลี้ยงหม้อข้าวหม้อแกงลิงบ้างแล้วนะครับมันเป็นพืชเขตร้อนชื้นเพราะนั้นมันก็จะปลูกแถวบ้านเราเนี่ยได้ดีทีเดียวนะครับ เมื่อฝนตกลงมาเนี่ยนะครับน้ำฝนมันก็จะมาขังอยู่ในไอ้หม้อมันนี่แหละครับเพราะนั้นเวลาลิงมันหิวน้ำนะลิงมันก็เลยจะมาเอาเนี่ยกินน้ำจากไอ้หม้อนี่แหละมันเลยเป็นที่มาของชื่อหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะเขาคงคนมาเคยเห็นว่าไอ้เจ้าลิงมันมาเด็ดไอ้นี่แล้วก็ดื่มน้ำจากในหม้อของลิงไอ้หม้อของพืชชนิดนี้แหละครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีกับดักนะฮะมันก็มีความสวยงามแปลกตานะครับก็เดี๋ยวนี้เขามีการผสมพันธุ์ลูกผสมตามธรรมชาติที่เกิดถูกเพาะพันธุ์โดยฝีมือมนุษย์เนี่ยก็มีมากมายเลยทีเดียวเนี่ยโอ้โหหม้อเต็มไปหมดเลยอีไหนพันธุ์ไหนที่มีหม้อเยอะๆมันก็จะเจริญเติบโตดีเพราะว่าแสดงว่ามันหาอาหารได้อุดมสมบูรณ์ดีนะครับเนี่ยหม้อมันยาวก็ไปกองไว้กับพื้นอย่างนี้เลยเนี่ยท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นมันก็นะเป็นเหมือนเป็นกับดักนะฮะเนี่ยบอกโอ้โหบางบางพันบางต้นนี่หม้อเยอะเลยนะครับเนี่ยเป็นคนไทยก็มีการผสมพันธุ์กันได้เก่งกาจ ทุกปีจะมีการประกวดในวันเหลืองจันทร์เนี่ยนะครับนอกจากประกวดเหลืองจันทร์แล้วก็จะมีการประกวดหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ย Best of Show ก็สวยที่สุดของงานดีที่สุดของในงานนี้นะฮะ Best of Show เลยทีเดียวนะครับปีนี้ได้แก่หม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับโอ้โหก็มันอลังการมากเลยครับท่านผู้ชมอลังการงานสร้าง เอาเป็นว่าเอ่อบางปีก็จะมีประกวดอย่างอื่นด้วยนะครับก็แล้วแต่ว่ามันจะมีอะไรบานเยอะอย่างปีนี้สังเกตดูมัจฉานุไม่ค่อยบานนะครับพวกมัจฉาต่างๆก็ยังไม่ค่อยบานก็เลยไม่ได้มีการประกวดก็มีการประกวดเหลืองจันทร์กับนี่แหละครับหม้อข้าวหม้อแกงลิงเอาเป็นว่าผมไม่ได้ไปทุกวันอาจจะมีการประกวดอย่างอื่นบ้าง เอาเป็นว่าถ้าท่านมีโอกาสก็ไปนะครับงานเขาจะจบวันที่สิบแปดนี่นะครับผมรีบออกคลิปวันนี้วันที่สิบสามและพรุ่งนี้สิบสี่กุมภาพันธ์เหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะครับท่านผู้ชมก็รีบไปจับจ่ายซื้อพันธุ์กล้วยไม้เอามาเลี้ยงให้เป็นความเพลิดเพลินจำเริญใจกันนะครับจันทบุรีไม่ไกลวิวทิวทัศน์ก็สวยงามอากาศก็ดีที่จันทบุรีปีนี้แต่ว่า ทุเรียนยังไม่ถึงหน้ามันนะครับแต่ก็มีบ้างประปรายแวะซื้อได้นะครับตามริมทางอันนี้ไปดูหม้อข้าวหม้อแกงลิงแล้วก็แวะซื้อกล้วยไม้ติดไม้ติดมือไปนะครับในงานก็มีพ่อค้าแม่ค้ามากมายมาจัดมาขายกันนะครับก็ เอาเป็นว่ามันมันไม่ได้มีแค่กล้วยไม้อย่างเดียวนะครับมันก็จะมีพวกพืชสวนพันไม้มะม่วงมะขาม เอ่อสะเดาประดู่อะไรเยอะแยะผมเดินดูก็เพลิดเพลินทีเดียวนะครับเป็นความสุขทางใจได้เดินออกกำลังกายในท่ามกลางบรรยากาศที่ดีหิวก็แวะกินอาหารของนิสิตนักศึกษาที่เขามาทำอาหารร้านอาหารขายกันนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดี เอ่อเพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กๆนะครับนักศึกษา เทคโนโลยีการเกษตรเขาก็ได้มีการศึกษาเผยแพร่ความรู้เหมือนกับที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็จะมีงานเกษตรแฟร์เช่นเดียวกันที่นี่ก็จะมีราชมงคลรักเหลืองจันทร์นะครับก็ทำให้นิสิตได้มีการฝึกงานกันอย่างยิ่งนะครับก็ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมกล้วยไม้ที่สวนของผมละครับเนี่ยสวนผมอยู่โป่งน้ำร้อนก็ติดกับเขาคิชกูฏเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เอาไปโชว์เชออะไรกับเขาหรอกครับผมก็ไว้ดูเองปลูกไว้ที่บ้านนี่แหละครับเหลืองจันทร์เหมือนกันปลูกไว้กับต้นเงาะต้นทุเรียนผมมีคลิปเต็มนะครับ ลงไปแล้วนะท่านไปตามย้อนดูได้แต่ที่อยากโชว์มากที่สุดก็คือปีนี้นะครับนี่อลังการงานสร้างเหลืองจันทร์กอใหญ่อยู่ที่ต้นทุเรียนนะครับอันนี้เป็นเหลืองจันทร์ป่า ก็เอามาปลูกไว้ห้าปีแล้วครับมันตกมาจากสวนคุณตาของน้องตังเอาเป็นว่าไปดูในคลิปของเอ่อเหลืองจันทร์ของผมแล้วกันนะครับแล้วก็ย้อนไปดูคลิปเก่าๆที่ผมไปถ่ายที่สวนคุณตาของน้องตังก็จะมีเหลืองจันทร์เยอะมากเป็นเหลืองจันทร์ป่าที่มันเกิดขึ้นเองเอาเป็นว่าเป็นธรรมชาติเลยแล้วกันนะมันเกิดขึ้นเองในสวนซึ่งมันปลิวปลิวมาแล้วมันก็ต่อตอนนี้เหลืองจันทร์เนี่ยในป่าเขาก็ห้ามเก็บนะครับเป็นไม้อนุรักษ์นะครับมันปล่อยให้มันอยู่ตามป่านั่นแหละถ้าท่านอยากจะปลูกก็นี่แหละครับไปซื้อเอาเนี่ยตามเอ่อเป็นไม้สวนไม้ฟาร์มเขาก็คัดเอาที่หนึ่งที่สองเอามาผสมพันธุ์กันได้พันธุ์สวยงามเอ่อก็ได้พันธุ์แพร่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีการเอ่อเพาะเนื้อเยื่อเพราะฉะนั้นปริมาณมันก็เยอะราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายแต่ถ้ากอใหญ่ๆอย่างนี้แพงไหมโอ้โหพอจะเลี้ยงได้กอขนาดนี้บางทีชั่วอายุคนละครับเพราะฉะนั้นก็แพงแน่นอนนะฮะแต่ว่าถามว่าผมขายไหมฮะถามใจแล้วแล้วไม่ขายแล้วครับมันเป็นความสุขทางใจที่มันซื้อไม่ได้ด้วยเงินครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณนะครับที่ชมนะครับสวัสดีครับ